Hi สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการหารอยรั่วนะครับ รอยซึมของน้ำซึ่งเป็นสาเหตุของ น้ำหยดนะ มันจะมีน้ำหยดตรงนี้นะบริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งถาดน้ำทิ้ง ไม่ว่าซ้ายหรือขวานะ มันก็จะ มีข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่ง โอกาสที่มันจะหยดได้เนี่ยมี2กรณี 1คือท่อตันท่อรางน้ำตันกับ 2ฟองน้ำที่มันแนบอยู่กับฐานเนี่ยมันหลุดนะพอมันหลุดปุ๊บมันก็เกิดโพรงอากาศ เมื่อมันเกิดโพรงอากาศมันก็จะเกิด ไอเย็นกับไอร้อนอากาศกับไอเย็นเนี่ยกระทบกันนะจะทำให้เกิดหยดน้ำขึ้นนี่เดี๋ยวลองลบน้ำให้ดูครับว่าหยดน้ำมันมามันเกิดแล้วจริงๆ แต่ปุ๊บ ปริมาณน้ำ หยดน้ำมาเลยนะครับ แต่ให้ดูทีหนึ่ง เนี่ยครับ แล้วที่พื้นก็จะมีรอยเปียก ที่พื้นตรงนี้ก็จะมีรอยเปียก มีรอยเปียกเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาใช้วิธีแก้ครับ ซึ่ง ปัญหานี้แก้ได้โดยการใช้เทปขี้หมา เนี่ยครับเทปขี้หมา เดี๋ยวเราก็มาทำการ หาจุดที่มัน ฟองน้ำมันเกิดการเสื่อมนะแล้วเราก็ ลอกมันออกนะครับแล้วก็ใช้เทปขี้หมาเนี่ยแปะแทนเข้าไป เท่านี้ หยดน้ำที่เป็นเจ้าปัญหาแล้วก็เป็นปริศนาซึ่งบางคนก็หาไม่เจอเนี่ย ก็จะได้หมดไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการรื้อถอดนะฮะจนถึงชั้นรางน้ำกันครับผม เอาเลยได้ แป๊บนึงนะ และนี่ก็คือสาเหตุของหยดน้ำที่มาครับนะ จะอยู่แถวๆนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนโฟมตัวนี้นะฮะโดยใช้เทปขี้หมาแปะแทน ปัญหานี้ก็จบไปครับ นะฮะให้เราถอด ถาดตัวนี้ออกมาก่อนครับโดยที่มันจะมีน็อตสกรูอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ ให้เราคลายน็อตตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยน็อตตัวนี้คลายน็อตออกมาเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะถอด เจ้าถาดรองน้ำทิ้งเนี่ยออกมาได้นะครับ ตรงที่เห็นเป็นคราบเหลืองๆเนี่ยจะเป็นคราบฟองน้ำนะที่ของเก่าเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ ซึ่งข้างล่างข้างในเนี่ยกาวมันได้เสื่อมหมดแล้วนะครับ ทำให้การยึดเกาะหรือการแนบทำให้เกิด ไม่ให้เกิดหยดน้ำเนี่ยมันเสื่อมสภาพลงนะ จนเป็นที่มาของหยดน้ำ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแปะเทปขี้หมาแทนครับ โอเคครับ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของเทปขี้หมาที่เราสั่งมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการกันความชื้นนะฮะยึดเกาะเหนียวแน่น แต่ต้องติดชิ้นงานระหว่างที่มันแห้งนะครับ ถ้าชิ้นงานยังเปียกอยู่เราก็ไม่แนะนำไม่ติดเพราะว่ามันจะทำให้ติดได้ไม่เหนียวได้ไม่เต็มที่แรงยึดเกาะจะลดน้อยลงฮะตามความชื้น ถ้ายิ่งแห้งเลยยิ่งดีครับ เพราะมันติดแน่นแล้วเวลามันระเหยหรือว่ามีไอน้ำออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ระเหยผ่าน เทปกาวตัวนี้ออกมาได้นะ หรือเรียกอย่างว่าเทปขี้หมา ที่เราถอดโฟมที่มันเสื่อมสภาพออกมาแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการวัดนะฮะวัดความยาวของโฟมนะฮะว่ามันที่เราจะตัดเทปขี้หมาเนี่ยให้ได้เท่ากับความยาวของโฟมอันเนี้ย ว่ามันยาวเท่าไหร่เสร็จแล้วเราก็กรรไกรตัดใช่ไหมพอตัดเสร็จปุ๊บ ผมก็จะมา ทาบไปกับรอยเดิมของเขาเลยนะครับ เนี่ยก่อนที่เราจะดึงกระดาษสีขาวนี้ออกเนี่ยให้เรา ใช้กระดาษสีขาวเป็นประโยชน์นะโดยการนำมันมาแปะอย่าเพิ่งแกะเทปกาวฮะเพราะว่าถ้าเทปขี้หมามันไม่มีกระดาษสีขาวนี้อยู่เนี่ยการที่เราจะจัดทรงมันให้มันอยู่แนบกับชิ้นงานเนี่ยจะทำได้ยากนะเพราะมันจะเหนียว เพราะฉะนั้นกระดาษเนี่ยก็ควรจะอยู่ติดกับ เทปขี้หมาก่อนนะแล้วเราก็กดรีดไปเลยครับ ให้มันแนบที่สุดเท่าที่จะแนบได้นะครับ เพราะไม่งั้นถ้ามันไม่แนบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเวลาเกิด ไอน้ำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไม่มันก็จะเกิดการไหลย้อนได้นะครับ เมื่อเราติดได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ นี่รัดเข้าไปก่อน รัดได้รัดเลยนะครับอ้อมได้อ้อม นะ ให้มันโอบไว้ก่อนเลยฮะเดี๋ยวพอ เนี่ยประมาณนี้ครับชิ้นงาน แล้วด้านข้างก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดตามแบบที่โฟมมันหลุดออกมาหรือเราแกะโฟมมาแล้วเราก็ตัดตามแบบโฟมนะแล้วก็แปะไปตามนี้เลยครับทำไปเรื่อยๆจนอย่าให้รอยต่อมันมีช่องว่างนะครับพยายามให้มันแนบต่อกันไป ให้ทั่วทั้งผืนเลยนะเพราะว่าถ้าเราไม่ทั่วหรือมีช่องโหว่มีโพรงอากาศขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดหยดน้ำได้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเราติดเทปกาวเรียบร้อยนะฮะเทปขี้หมาเนี่ย รูปร่างจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แนบไปตามฐานน้ำทิ้งเลยนะครับของคอยเย็นแล้วระหว่างเครื่องที่มันเย็นอยู่เนี่ย น้ำมันก็จะไม่เกิดการสังเคราะห์ฮะ เกาะเป็นไอน้ำอยู่ล่างฐานไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ติดเทปขี้หมารอบละ เทปขี้หมานี่มีคุณสมบัติในการกันความชื้นนะครับไม่ให้มันลอดออกมาได้นะ ไม่ให้กันตัวเป็นหยดน้ำได้ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นฮะในการดูแลรักษานะครับ บ้านมาช่วยจับกล้องให้ป้าหน่อย ถ่ายหน้าป้าไว้
อ่าฮะ
ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฝาก คนที่เขาได้ดูได้เห็นแล้วเนี่ยเขาจะได้เผื่อ เอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับเผื่อว่าบางทีเพื่อนๆท่านใดที่เปิดห้องเปิดแอร์แล้วมีปัญหาด้านน้ำหยดน้ำทิ้งเนี่ยให้มาดูตรงนี้ไว้นะครับถาดรองน้ำทิ้งนะฮะ ว่ามันมีการ เขาเรียกว่า เกิดการ กระจายไอน้ำออกมาจากถาดหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงฟองน้ำเสื่อมให้เราลอกฟองน้ำทิ้งแล้วก็ติดเทปขี้หมาเลยนะครับ ก็วิธีการติดก็อย่างที่ผมรีวิวให้ดูนะแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับ ก็ฝากด้วยครับช่องที่ผมทำอยู่นะครับ ทาง Facebook ก็คุณพนมพรนะครับส่วนทาง YouTube ก็พนมพรใจรักช่างไป UP ครับ อ่ะดูต่อนะครับเนี่ยเพื่อลองสังเกตดูนะฮะผมเปิดเป็น หลายหลายนาทีแล้วตอนนี้เนี่ยอย่างเก่งมันก็แค่ มีแค่ความเย็นฮะแต่ว่าไม่มีหยดน้ำเลยนะครับ ไม่มีหยดน้ำเลย ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ เนี่ย ช่างกล้องช่วยซูมมาข้างล่างหน่อยครับจะได้เห็นเงาของน้ำถ้าเกิดว่ามีมันจะเห็นหยดน้ำเลยนะแถวเนี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีละเนี่ยตอนแรกมันจะขึ้นมาตรงเนี้ยหยดติ๋ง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 ตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยว ก็ ฝากด้วยนะครับขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วกัน บายบาย